เอาละฮะก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาอยู่กับผม Doonutto นะครับวันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนะครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับใน เครื่องของตัวเองนะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของการเล่นแลนนะครับ หรือว่า ใช้ฮามาชินะครับผม ในกรณีที่ไม่ได้อยู่ร่วม เราเตอร์เดียวกันนะครับหรือบ้านเดียวกันนะครับผม ก็สามารถทำได้โดยการ ไปที่เตรียมไฟล์ก่อนนะครับผม ไปที่ Minecraft Server นะครับ เว็บ ก็พิมพ์ไปเลย minecraft dot net นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็โหลดไฟล์ตัวนี้ Minecraft Server นะครับ ลงเครื่องไปนะครับผม จะทำการ ลงไปที่ Desktop แล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายนะครับผม แล้วก็ Copy ตรงนี้นะครับ Java นะครับผม Copy ไป ย่ออันนี้ลงไปนะครับ อ่าจะได้ไฟล์นี้มานะครับผม ส่วนไอ้ที่ Copy อันนั้นมาทำผมเอาทำอะไรนะครับ เอามาเปิดนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ โดยการกดคลิกขวา แล้วก็ new ครับผม ก็พิมพ์ไปว่า start หรือว่าพิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะครับผม ก็ใส่ลงไปเลยปึ๊บ อ่าบางคนอาจจะไม่รู้กด Ctrl V นะครับผม หรือว่ากด ขวา place ผม อันนี้ก็จะเรียกใช้ Java แล้วก็เป็นประมวลผลหนึ่ง จะเรียกใช้ Java เอ่อ ตัวนี้นะครับให้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อที่เราโหลดมา เซิร์ฟเวอร์นะครับ เอา Minecraft ออกนะครับ โอเค เจ็ดจุดหนึ่ง อะไรนี่ก็ไม่มีนะ ก็เป็น server jar ก็คือเรียกใช้ตัวนี้ ครับ โอเค ก็ตอนนี้จะไม่มี จี ยู ไอ จะเป็น command แทนนะครับผม ก็เซฟโดยการกดไฟล์ save as ผม เป็นตรงนี้ เปลี่ยน type นะครับผม นามสกุลเป็น all file แล้วก็ เพิ่มจุด bat นะครับผม อ่า อันนี้ผมมีแล้วนะครับผม ผมจะทำการ เป็นสองแล้วกัน สองนะครับ เสร็จปุ๊บจะได้ไฟล์นี้มา ไฟล์ bat นะครับผม ไฟล์ run โอเค แล้วก็ลบอันนี้ไปได้เลย ก็ให้นำไฟล์สองไฟล์นี้นะครับผม จัดเก็บในโฟลเดอร์เพื่อความเป็นระเบียบนะครับผม โอเค แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับผม จะมีสองไฟล์นี้ เสร็จปุ๊บ เรากด เปิดโปรแกรมที่ start สอง ของเราเลยนะครับ กดคลิกสองที ก็จะขึ้นหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะรัน รอสักพักหนึ่งนะ โอเคก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะผมเพื่อยอมรับนะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จาก false ที่ปฏิเสธนะครับผมก็ทำเป็น true T R U E ก็กด save ด้วยการ Ctrl S หรือว่าไฟล์ save นะครับผมก็ปิดไป ไปเสร็จแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ก็ทำการรันเซิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็น Minecraft นี่คือ ไอ พี นะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะสอนที่หลังนะครับผม ส่วนคนที่ใช้ในส่วนของ Hamachi นะครับผม รอสักครู่นะครับ ทำการสร้าง world อยู่ รอสักครู่หนึ่งนะ สักพักใหญ่ๆเลยล่ะ โอเค ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยทำการเปิดเซิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ใครที่ใช้ ไอ ดี แท้นะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ แต่ช่วงนี้ผม ผมไม่รู้ว่าของผมเป็นอะไรนะ ผมเข้าไม่ได้ ทั้งที่ผมเป็น ไอ ดี แท้นะครับผม แต่ก็มาดูกันตรงนี้นะครับผม ใครที่รันเซิร์ฟมาแล้วจะได้ไฟล์นี้มา โอเค ก็ทำการกดคลิกขวานะครับผม แล้วก็ edit ใน Notepad plus plus นะครับ หรือว่า Notepad ธรรมดาก็ได้นะครับผม เปิดขึ้นมาจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมบรรทัดแรก ตรงนี้นะครับผม ใครที่ Hamachi นะครับผม สามารถ copy ไอ พี โฟร์ นะครับผม เอามาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เวลาเปิดเซิร์ฟก็เอา ไอ พี เนี้ยกับ พอร์ตนะครับผม พอร์ต สองสอง สองห้าห้าหกห้า เนี่ยนะครับผม ต่อกัน ก็ copy ให้เพื่อนได้เลย สามารถเข้าได้เลยนะครับผม ขอย้ำว่าต้องคนเปิดต้องเป็นหัวห้องหัวห้องฮามาชินะครับ โอเค แล้วก็มาดูส่วนของธรรมดาของเราก่อนนะครับ ก็ตัวนี้ game mode เป็น Survival อ่าให้มี Nether นะครับผม ตรงนี้ Command Block ให้ใช้ไหม ถ้าเราต้องการจะทำ map ที่สามารถใช้ Command Block เพื่อ run ผู้เล่นทำมินิเกมอะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องเปิดตรงนี้นะครับผม ต่อมาก็มันพ่น recon ชังโอเค อันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์นะครับผม ก็คือผู้ดูแลเราจะให้มีมากสุดได้กี่คนนะครับ อันนี้ก็คือโลกที่เราอยากให้ generate ให้เซิร์ฟเวอร์อ่านนะครับ ชื่อว่าอะไร ของเราก็เป็น world ธรรมดาโอเคไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน ตรงนี้ mmod ไอ mod d เนี่ยครับ ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ เราอยากได้ชื่อเป็นอะไรก็พิมพ์ไป สามารถใส่ใส่สีได้นะผม ใส่ ลองใส่สีไป เป็นแอนดูเป็นสีน้ำเงิน น่าจะใช่ โอเค ก็มาเรื่อยๆนะครับผม Force Game Mode Hardcore หรือเปล่า ถ้า Hardcore ก็ทีเดียวตายนะผม whitelist หรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่มีรายชื่อก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับผม ต่อมาก็ พี วี พี ถ้าอยากให้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์ก็เปิดไว้ แต่ถ้าไม่อยากให้มีก็กดพิมพ์ F A L S E นะครับผมปิดปิดไป ต่อมาก็ spawn เอ็น พี ซี ไหม spawn สิ่งมีชีวิตไหมอันนี้เป็นระดับนะครับผม ความง่ายยากนะครับผมต่อมา Network Spawn Monster ไหมครับผม โอเค Max Player หนึ่งร้อย ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ที่คิดว่าเครื่องเรารับไว้ ตรงนี้ก็ Spawn Protection ก็คือบริเวณที่เราเกิดจะมีการป้องกันนะครับผมว่าเราอยากให้ป้องกันหรือไม่ ถ้าไม่ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนแล้วเราอยากแบบปรับแต่งแถว spawn ได้เลยก็กดศูนย์ไปนะครับผม โอเค พิมพ์ศูนย์ ส่วน online mode นี่เปลี่ยนเป็น false นะครับ ใครที่ ไอ ดี ไม่แท้หรือยังไงก็ตามนะครับผม แต่ตอนนี้ผมต้องใช้ false ถ้าไม่ใช้ false ผมเข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร ตั้งแต่ผมย้ายจากอีเมลธรรมดาไป ไปอยู่ในส่วนของ ไอ ดี Xbox หรืออะไรสักอย่างเนี่ย โอเค มันเลยเข้าไม่ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคฮะ แล้วก็เซฟไปนะครับผมกดไฟล์บันทึกเป็นเซฟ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 อ่า บันทึก โอเค น่าจะบันทึกไปแล้วนะครับ ก็ปิดไปไปละ ก็ทำการเปิดไปเลยครับ ตอนนี้ก็เปิดเกมรอเลยครับ ก่อนเปิดนะครับ ก็สำรวจตอนเปิดด้วยนะครับ ว่าเราเข้าเวอร์ชั่นถูกหรือเปล่า อันนี้ผมโหลด หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง มานะครับผม ก็ต้องเข้าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เพื่อให้เข้าในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่าอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว โอเค มาแล้วก็เปิดผู้เล่นหลายคนครับได้เล็กน้อยนี่ไง อ่า สีนี่ไม่แน่ใจต้องไปดู แต่ผมว่ามันเขียนได้อยู่ ถ้าจำไม่ผิดมันเขียนได้นะครับ ก็สามารถเข้าได้เลยนะ อ่า อันนี้ที่เราปรับไว้ร้อยคนนะ เซิร์ฟเวอร์ โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ เข้าไปเป็นไรเอ่ย Overload เฉยเลย มาแล้ว โอเค อ่ะก็เข้าได้แล้วนะครับ โอเค ก็จะมีเราคนเดียวนะครับ เอาละ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวส่วนอื่นๆในปลั๊กอินหรือว่าการใส่ Data Pack หรืออะไรก็ตามนะครับผม จะมาสอนในวิดีโอหน้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ช่อง YouTube Doonutto นะครับ หรือว่าเพจ Facebook นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบ โอเคครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ